เอาดินมาใส่ในยางรถยนต์เรียบร้อยครับ เตรียมไว้ปลูกผัก สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 07:04 นาทีครับ เป็นบรรยากาศของเช้าวันพฤหัสบดีที่ 16 เดือนตุลาคม 2568 ครับพ่อโจนขยันขันจริงๆครับ ท้องฟ้าสวยงามครับวันนี้ เมฆเป็นปุยเป็นคลื่นๆครับ แล้วก็มีแสงอาทิตย์สีทองส่องลอดลงมาครับ น้องเมย์ครับ เริ่มจะขันเป็นสำเนียงแล้วครับ ขันแข่ง เอ้ย ขันแข่งกับพ่อโจนครับ นี่ครับ เสียงเขาอาจจะยังเล็กๆอยู่ครับ เดี๋ยวจะมาดูไข่แม่กุมภาครับ เปิดประตูต้องคอยระวังครับ เพราะว่าเขาพร้อมที่จะออกไปข้างนอกตลอดครับ เขาไข่ แม่กุมภาไข่เพิ่มมาอีกหนึ่งฟองครับ ผมก็จะเก็บไปกินวันละฟองครับ น่าจะสาม สี่ ห้า ประมาณไม่ต่ำกว่าห้าฟองนะครับ ที่ผมเก็บไปกินครับ ไข่แม่กุมภา เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรครับแม่กุมภาไม่ได้บ่น เขาก็มีหน้าที่ไข่อย่างเดียวครับ พอถึงเวลาเขาก็จะฟักครับ พอฟักไม่ออกเป็นลูกเจี๊ยบเขาก็จะ เลิกฟักแล้วก็มา หากินปกติแล้วเขาก็จะไข่หมุนเวียนไปแบบนี้แหละครับ เป็น วิถี ชีวิตของไก่ครับ ส่วนวิถี ชีวิตของผม ก็จะหมุนเวียน อยู่แบบนี้เหมือนกันครับก็คือ ตื่นเช้ามาก็ ไปทำงาน เย็นเลิกงานก็กลับบ้าน มาอยู่บ้านกลางคืนก็นอนครับ หิวก็กินครับประมาณนี้ครับก็วนเวียนอยู่แค่นี้ครับ พอเขาหยุดงานให้ก็หยุดครับ มาทำ อะไรที่เป็นส่วนตัวของตัวเองครับ ส่วนวันธรรมดาทั่วไปก็จะ ไปทำงาน ให้นายจ้างครับประมาณนี้ครับเพื่อรับเงินเดือน เอามาใช้จ่ายในการ ครองชีพในการเลี้ยงดูชีวิตครับ เศษอาหารหรือว่าเศษขยะที่ย่อยสลายได้ที่ผม กินเหลือครับผมก็จะมาเท ตรงนี้ครับ ในถังครับผมเอาเข่งวางไว้ข้างล่างครับ แล้วก็เอากระถางที่ตัด ก้นออกมาครอบ เพื่อกันกลิ่นครับแล้วก็หาฝามาปิดครับ เอาดินใส่รอบๆครับ ตรงนี้ความหมายก็เหมือนกับว่าจะทำเป็นแหล่งปุ๋ยธรรมชาติครับ เขาจะค่อยๆย่อยสลายแล้วก็ ซึมเข้าไปในดินส่วนต้นไม้ที่เราจะมาปลูกรอบๆก็จะอาศัย ตรงนี้แหละครับเป็นแหล่งอาหารครับ ที่ผมดูเข้ามาครับ <laughs> แต่ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มทำครับยังไม่ ได้สำลิดผลอะไรครับเพิ่งจะขั้นเริ่มต้นเพิ่งจะเอาดินมาใส่ครับส่วนตรงนี้ก็ย้ายไปไม่รู้กี่ที่ครับตอนแรก อยู่ตรงนู้นครับอยู่ตรงแปลงผักตรงนู้น ก็โดนไล่ที่มาครับ ภรรยาเขาบอกว่า ไม่สวยครับกลัวมีกลิ่น ก็เลยย้ายมา ไว้ตรงนี้ครับยังมีรอยครับ ยังนึกไม่ออก ตอนนี้ก็ยังนึกไม่ออกครับไม่รู้ว่าจะลากไปไว้ไหน ผลสุดท้ายเมื่อวานกลับมาก็เห็นมันเกะกะครับก็เลย ลากมาไว้ตรงนี้ครับ เข้ามาสุมไว้ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะ เหมาะหรือเปล่าครับเดี๋ยวค่อยๆลองทำไปครับ เดี๋ยวจะเอาพืชผักสวนครัวมาปลูกครับในความคิดครับปลูกพวกสะระแหน่ผักชีฝรั่งประมาณพวกนี้ครับ ในหัวสมองครับที่คิดไว้ครับแต่ว่าผลที่ได้ก็ไม่รู้จะเหมือนอย่างที่เราคิดหรือเปล่าครับ ก็ลองทำดูครับไม่มีผิดมีถูกครับการทำสวน เราค่อยๆเรียนรู้ไปครับ อันไหนดีเราก็ทำต่อไปครับอันไหนที่ ไม่ดีเราก็ ปรับปรุงแก้ไขครับก็มีแค่นี้แหละครับชีวิตคนเราครับ กระถางมีรูครับ กระถางมีรูทะลุตรงนี้ครับ ไม่รู้ว่ากลิ่นออกมาได้หรือเปล่า น่าจะออกมาได้นิดหน่อยครับ แล้วก็แมงวันก็คงจะเข้าไปตอมได้ครับ เพราะว่าเห็นมีหนอนครับนี่ครับ ก็ต้องขออภัยครับ ใครที่กำลังกินข้าวหรือว่า ไม่ชอบหนอนครับ วันก่อนๆที่ผมเปิดเยอะกว่านี้ครับ เพราะว่าผมยังไม่เอาดินมากบข้างๆ แมงวันเขาจะเข้าไปได้ครับ เพราะว่าเข่งมีรูรอบๆครับ แล้วก็กลิ่นก็จะออกมาครับ พอไม่มีดินครับ ผมก็เอาไปเคาะๆให้ไก่ครับหนอน เขาก็กินครับ ไก่เขาไม่รังเกียจครับ มันเป็นอาหารตามธรรมชาติที่เขาคุ้นเคยอยู่แล้วครับ ถ้าเป็นคนเราก็คงจะ มวนท้องครับคลื่นไส้ประมาณนี้ครับ <laughs> มันก็วิธีคิดต่างกันครับ วิธีกินก็ต่างกันครับ คนกับสัตว์ครับ ก็ไม่ว่ากันครับ พอผมเอาดินมากบรอบๆปิดรู ที่ทะลุ ของเข่ง กลิ่นก็หายไปครับ ตอนนี้ยืนอยู่ใกล้ๆก็ไม่ได้กลิ่นเลยครับกลิ่นเริ่มจางไปครับ ส่วนแมงวันมาตอมก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่า หนอนที่อยู่ในนี้ ไม่เป็นตัวแน่นอนครับ ที่ผมดูมานะครับ <laughs> ฟังเขาเล่ามาครับ บางทีเราก็อาจจะเอาดินกบบางๆครับ ถ้าเยอะก็เอาไป เคาะให้ไก่ประมาณนี้ครับ ก็ค่อยๆทำไปครับ ไม่มีอะไรมากครับทำสวนผมไม่ซีเรียสครับ เรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ กับบทบาทชีวิตของตัวเองในแต่ละวันครับ ว่าจะ เดินไปทางไหนครับ อนาคตก็ไม่ต้องพูดถึงครับ อยู่ให้สบายๆเป็นวันๆมีความสุขเป็นวันๆก็พอแล้วครับชีวิตตอนนี้ สะระแหน่ผมก็ เริ่มจะโทรมครับ แต่ว่าพยายามที่จะเลี้ยงต้นไว้ครับ กะว่า อาจจะย้ายไป ไว้ตรงนู้นก็ได้ครับ หอมดีครับสะระแหน่ พอขยี้ขยี้กลิ่นก็จะโชยออกมาครับ เป็นสมุนไพรครับ เป็นมิ้นท์นั่นแหละครับ ภาษาอังกฤษครับ เขาก็ไปผสมลูกอม อมดับกลิ่นปากก็มีครับ แต่คนอีสานแบบผมก็เอามากินกับลาบประมาณนี้ครับ <laughs> เอาไว้ ประดับ ตกแต่งอาหารครับ เหมือนผักชีโรยหน้านั่นแหละครับ พวกลาบพวก ซุปหน่อไม้ประมาณนี้ครับ ที่ผมเคยเห็นครับ ที่เคยกินมาครับ แต่อาหารอย่างอื่นผมไม่แน่ใจครับ ก็คิดไม่ออกครับ นึกถึงแต่อาหารอีสานครับ <laughs> สวนตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับรกๆอยู่ครับมะเขือก็ไม่ได้เก็บ บางทีก็ปล่อยทิ้ง จนเหลืองครับ ส่วน ผักอีตูครับ แมงลักครับ ก็เป็นดอกครับ พอเป็นดอกมีดอกใบเขาจะเล็กลงครับ ผมก็ไม่มีเวลาเดินเข้ามาถึง แล้วก็ไม่มีเวลาเดินมาเด็ดครับ ตอนแรกก็ใส่ใจดีครับ พอเริ่มทำนู่นทำนี่หลายๆอย่างเข้าไป ไปทำอะไร มุ่งเน้นไปสนใจอยู่แค่ตรงเพิงหมาแหงนตรงนู้นครับ ที่กำลังตกแต่งตอนนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยดีครับ แต่งานโครงสร้างก็เสร็จเรียบร้อยครับ เหลือการเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆครับ ก็ปล่อยทิ้งสวนไปเลยครับ วันนี้เผลอเดินเข้ามาครับ มาเห็นก็มีดอกเต็มไปหมดครับ เดี๋ยวก็คงต้องมาบำรุงครับ ผักชีฝรั่งผมตรงนี้ <laughs> ไม่น่าเชื่อครับ หายไปเฉยเลยครับ ก็คือไม่มีเลยครับ ที่เอาไว้ในครกนั่นแหละครับ ก็ไม่เป็นไรครับ การปลูกผักผมบางทีก็เผลอเลยครับ พอทำอะไรก็จะได้อย่างเสียอย่างครับ ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็รกครับ ถือโอกาสเดินเข้ามาก็เข้ามาดูเลยครับ เป็นดินครับ เดี๋ยวผมก็จะทำความสะอาดครับ เอาดินไปกองไว้สักที่หนึ่งครับ ตอนนี้ยังทำแบบลวกๆอยู่ครับ น้ำก็เต็มเปี่ยมครับ ในรองปูนครับ ก็ไม่ได้มาดูแล ฝรั่งก็ไม่ได้ห่อก็เด็ดทิ้งครับ ลูกมันครับ ลูกฝรั่ง ส่วนผักชีฝรั่ง ถึงตรงนั้นจะสูญพันธุ์ไป แต่ว่าตรงนี้ก็ยังอยู่ครับ ผมก็จะแบ่งแล้วก็ย้ายตรงนี้ครับ แต่ผักชีฝรั่งน่าจะปลูกง่ายครับ ผักหอมเปรย์นะครับ เอาเม็ดมาหว่านหรือว่าเอาต้นที่เราซื้อมามาปักก็จะขึ้นครับ อันนี้กุยช่ายครับ ส่วนสวนตรงนี้ก็โทรมครับ เหมือนปล่อยทิ้งรกร้างครับ น้ำก็เต็มบ่อครับ ช่วงนี้ฝนตกกระหน่ำทุกวันครับ เช้าสายบ่ายเย็นครับ ผมก็เข้ามาแล้วก็รกครับ บอกได้เลยว่ารก รกแบบได้ใจครับ มะละกอก็เอนกายทอดลงมา ตรงนี้ครับ ดินน่าจะอุ้มน้ำชื้นแล้วก็เขาก็แถวอีสานเขาเรียกว่างวยครับ <laughs> งวยก็คือเอนลงมานะครับ แต่ไม่ถึงกับว่าล้มแนบกับพื้น แต่ต้นเขายังอยู่ได้ครับ เขาพยายามที่จะเชิดยอดเชิดหัวขึ้นครับ สังเกตดูครับ ส่วนลูกก็ยังเยอะอยู่ครับ หอยอ่อนตูนเตียนๆนี่ครับ แถวนี้ครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรครับ ส่วนมะเดื่อฝรั่งผมก็โชคดีครับ ยังอยู่ครับ <laughs> น้ำเต็มหมดเลยครับ ก็เดินมาถึงแค่นี้ก็พอครับ เพราะว่ารก ส่วนทางนี้ก็ยังรกอยู่ครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก่อนที่จะไปทำงานก็มาชมบรรยากาศสวนตอนเช้าๆซะหน่อยครับ สวนที่เละเทะตุ้มเป๊ะครับ มาทำอะไรนิดๆหน่อยๆครับ ก่อนที่เราจะไปทำงานบำรุงจิตใจของเราให้มีพลังฮึดสู้ในแต่ละวันครับ ก็ทำไปวันละเล็กละน้อยครับ วันละนิดละหน่อย ตามสไตล์ของเราครับ ทำสวนแบบเอาไว้พักผ่อนครับ ทำสวนแบบ ไม่เครียดครับทำสวนไปง่ายๆ ขยันเมื่อไหร่ก็ทำประมาณนี้ครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับขอรู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิต และอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ